สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Murad นะ ซึ่ง Murad ในเกมนี้ผมจะเอามาเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับผม ก็สำหรับ patch นี้นะครับ Murad ก็ <laughs> ได้รับการ buff มาอีกแล้วนะครับผม buff ในเรื่องของ cooldown skill 1นะ แล้วก็ buff เรื่องของ ulti นะผมให้แบบ มันแรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมก็ การ buff ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการ buff ให้ Murad เล่นง่ายขึ้นแล้วก็แบบ ulti แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผม ก็จาก patch ที่แล้วก็ถือว่าได้รับการ buff มาก็เยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ patch นี้ก็ได้รับการ buff ขึ้นมาอีกนะครับผมก็ทำให้มันแบบ ค่อนข้างเก่งมากเลยนะสำหรับ Murad ใน patch นี้นะครับผม ก็ตัวมันเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่ง jungle นะครับแล้วก็ เอาไปเล่นในตำแหน่ง offlane ก็ได้นะ แล้วก็บางทีมีการเอาไปเล่นในตำแหน่ง support ก็ยังมีนะครับผม เนี่ยอันนี้เขามา invade เรานะ แต่เราไม่ซีเรียสครับผมเดี๋ยวเราไปแท็กกลางเอานะครับ <laughs> โอเคเรารอเขาตีไปก่อน โอเคเราก็ตีไป ต่อเขานิดนึงนะครับ โอเคเราแท็กกลางแค่นี้ก็ได้นะครับผมให้เพื่อนเราได้ creep ด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไม่สี่นะครับ โอเคเราก็ฟาร์มไปนะฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมในช่วงต้นเกมนะ ก็ตัว Murad เนี่ยได้รับการ buff มาแบบ มันตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคนที่แบบ คิดว่ากลัวจริงๆก็เริ่มมีแบนแล้วนะครับผมแต่ยังเห็นไม่ค่อยเยอะนะสำหรับ แบน Murad นะครับโอเคเราเปิดเลยครับผม Q แล้วก็ตีไปฟุบเนี่ย นี่ยังต้นเกมยังเบาอยู่แต่เนี่ยเห็นไหม เนี่ย cooldown มันค่อนข้างไวนะเนี่ยเราเล่นได้อีกรอบหมดแล้ว เรา ulti แล้วผม ulti 2นะโอเคจังหวะนี้ได้2ถือว่าสวยนะครับผม จังหวะนี้เอาอีกมานะ ยังไงเอาโหนมาเอา carry แล้วเรารอ ulti เรามานะครับผม โอเคทุบกลับมาแล้วก็ ulti โอ้โหเราไม่ได้ kill เลยนะผม <laughs> เราไม่ได้ kill เลยโอเคก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวนี้ ดูเชิงนิดนึงนะน่าจะเอาได้อยู่นะครับผม เพราะว่าเขาไปรับกลางแล้ว เรา ulti เลย นะครับผมแล้วก็ตีไป โอเคมาถือว่าเปิดเกมมาได้สวยนะครับผมเราได้ ได้ทั้ง carry เขานะครับผม support แล้วก็ป่าเขาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะในช่วงต้นเกมนะครับผม โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ โอเคมาก็ อุ้ย blue เราโดนจะแย่งนะอุ้ยโอเคเรายังแย่งได้อยู่นะครับผม เกือบเสีย blue ไปนะ Murad ก็ถือว่าเป็นตัวนึงที่ มี blue ก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะในการใช้ skill 1นะครับ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเรา fight เดี๋ยวเก็บ stack แป๊บนึง โอเคเหมือน fight จบแล้วนะครับ <laughs> เราก็มาฟาร์มเหมือนเดิมนะก็พยายามดู minimap บ่อยๆนะ ว่าจังหวะไหนเราเข้าได้เราก็เข้านะจังหวะไหนเรา เพื่อนเราออกแล้วเราก็ฟาร์มต่อนะครับผม การดู minimap ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ ก็ตอนนี้ก็คือ re-rank แล้วด้วยนะครับผมก็สำหรับคนที่จะเล่นนะแนะนำว่าให้เล่นวัน ธรรมดาดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัน หยุดเนี่ยเด็กจะค่อนข้างเยอะนะแล้วก็แบบบางทีจะขึ้น rank ค่อนข้างยากนะ โอเคเนี่ยเราเลี้ยง stack ไว้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันเลี้ยง stack ได้ไกลมากเลยนะ เนี่ยคือแบบ จาก patch ก่อนนะโหคนละเรื่องเลยนะผม อุ้ยจังหวะนี้เพื่อนเราไอ้นี่สวยนะโอเคแล้วเรากลับไป ulti ครับผมโหเขา ulti รอดไหม โอเคครับผมไม่รอดนะถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ โอเคมาเดี๋ยวจังหวะนี้ หยานยังไงเอ่ยจะเล่นได้ไหม คือเหมือนเพื่อนเราจะตามไม่ทันนะ โอเคมาเดี๋ยวตรงกลาง โอเคเอานิดนึงนะครับตีละ ตอดนะครับผมเนี่ยต่อเขานิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิด นี่เลยครับผมDark Slayer นะ เราแบบเอา Objective ให้ได้เยอะๆนะครับผมนำหน้าที่ jungle ที่ดีนะ โอเคตีไปแล้วเราก็จะได้Vanguard นะครับผม <laughs> creep แบบใหม่นะครับที่แบบตีโคตรแรงเลยนะเอาจริงๆตีมันตีแรงมากนะ แล้วก็แบบเดินไวด้วยอาจจะเดินไม่ไวมากแต่ตัวมันตีแรงนะครับ แล้วก็ แต่มันจะออกมาแค่ตัวเดียวไง นะครับ ถือว่าเป็น creep แบบใหม่ที่ผมมองว่าเก่งนะในช่วง late game นะครับผม ก็คือแบบช่วงที่เราได้ God Slayer late game อ่ะเนี่ยเห็นไหม Vanguard บุกอุ้ยจังหวะนี้ข้างบนยังไง 2-1 อุ้ยฟอร์เรนเรารับนานมากเลยนะครับ เห็นไหมโอ้แต่เสียดายไม่รอดนะ แหมถ้าเกิดว่าเป็นซีเนียลอ่ะยังไงก็รอดนะถ้าเกิดว่าทีมเราเรียกซีเนียลมาช่วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเราเล่นบนอันนี้ผมดูแล้วเขาถอยแล้วเห็นไหมเนี่ยดูจาก minimap เดี๋ยวผมต้องไปรับกลางนะครับ โอเคมาเรามี ulti ละโอเคตีไป โอเคอาจจะไม่โดนไม่หมดก็ไม่เป็นไรเนี่ยเรามาตีธรรมดาแทนก็ได้นะครับผม โอเคจังหวะนี้เพื่อนเรากำลัง invade น่าจะได้อยู่มั้งโอเคสวยอยู่ครับ แล้วก็ creep ล่างอุ้ยมังกรเกิดพอดี เราตีแค่เก็บ stack พอนะเรายังไม่ต้องรีบเปิดนะครับ โอเคเดี๋ยวเลี้ยง stack นิดนึงปุ๊บ เดี๋ยวรอเข้าไป ulti เนี่ย เข้าไปต่อแค่นี้ก็พอนะครับ โอเคแล้วอุ้ยโหล่างเราโดนเดี๋ยวเราเก็บ stack ก่อนนะ เวลาเราเข้าจะได้เล่นง่ายๆนะผม อันนี้แบบ ตีอันนี้สับฟุบหายเลยเห็นไหมครับ แล้วก็โดนลัดอีกเช่นเคย <laughs> เกมนี้ถือว่าผมโดนลัดบ่อยมากนะเนี่ย assist 6อ่ะเนี่ยนี่คือ jungle assist 6นะ เกินปุยมุ้ยอุ้ยจังหวะนี้เพื่อนเราเกี่ยวสวย แต่ไม่ตายนะครับผม พลังแฝงใช้กับไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ carry เมื่อกี้นะครับ แหมถ้าเกิดว่า พลังแฝงเราไม่ได้ใช้ carry เมื่อกี้ยังไงเขาก็ตายนะ ว่าพลังแฝงเราจะทำงานนะแล้วก็ เขาก็จะโดนพลังแฝงเราฆ่าตายนะผมเพราะว่าเลือดน้อยมากเลยนะเมื่อกี้แต่เราสับ2ครับผม โอเคสับก็ถือว่าเป็นการตอดไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เรา ยังไม่ได้เจาะเกาะชิ้นเต็มนะครับผม ก็ตัว Murad เนี่ยสามารถออกเจาะเกาะได้3แบบเลยนะ ออกได้ทั้ง Murad นะครับผม Broken Spear หรือว่า Spear of Longinus ก็ออกได้นะ เดี๋ยวจังหวะนี้ต้องเข้าไปเคลียร์ creep นะ สับปุ๊บปุ๊บแล้วก็รีบออกนะครับ เดี๋ยวให้ creep mage ด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว mage เราไม่มีตังค์นะครับ โอเคเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะเก็บก็พยายามเก็บ stack เขาเรียกอะไรของฟาร์มให้เต็มด้วยนะผมมันจะทำให้แบบแรงขึ้นไปอีกนะครับ โอ้จังหวะนี้เพื่อนเราโดนนะ วันนี้เดี๋ยวเราต้องไปรับทันไหมเหมือนจะทันไหมเอ่ยโอ้ไม่ทันนะครับ ตีไปแล้วก็กลับมาสับ carry นะครับอุ้ยโหจังหวะนี้ skill 2ลบเห็นไหม กี้คือเล่นจิตวิทยานะผมดูแล้วเขาน่าจะ skill 1ครับที่เปลี่ยนเป็นเลเซอร์นะ ผมก็เลยกด skill 2นะผมเป็นเรื่องของจิตวิทยานะ ในการกดนะครับ แล้วก็ช่วง late game นะเนี่ยไอ creep ตรงนี้เนี่ยไอ creep ตัวเนี้ยเป็นไปได้อย่าตีนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็น ที่ที่เก็บ stack ชั้นดีมากเลยอุ้ยโอ้โหแต่จังหวะนี้ผม โดนดักนะ แหมลืมไปนะครับผมว่าเมื่อกี้เขาดันล่างนะ โดนดักตายเลยนะด้วยความที่เกมนี้เอาอีเล่นเป็น full damage ด้วยนะ ผมก็เลยค่อนข้างบางนิดนึงครับก็เลยแบบโดนทีนึงหายเลยนะ ความที่เราก็ออกเป็น full damage เหมือนกันนะครับ ด้วยความที่เกมนี้เนี่ยอีกทีมนึงแท้งไม่ค่อยเยอะนะจะมีแค่ เฮเลนนะครับผมที่เป็นแท้งที่ค่อนข้างเยอะสุดแล้วนะครับ ผมก็เลยออกเป็นแค่ Broken Spear นะสำหรับเกมนี้นะครับ อุ๊ย อะไรครับเนี่ยจะมา ขโมย buff กันแบบนี้เลยเหรอนี่เรียบร้อยเป็นไงล่ะเจอเพื่อนเราเก็บไปอุ๊ยแต่ เพื่อนเราก็โดนนะเดี๋ยวจังหวะนี้เขาโอ้โห ผมไม่รอดไม่ตายอีกแล้วโอ้โหอีกแล้ว แหมเหลือนิดเดียวนะเดี๋ยวเรารอเล่นนิดนึงเก็บตี ตีตีเดี๋ยวเรารอสับ2ฟุบโอ้เนี่ยสับไม่ค่อยเข้าเห็นไหมแต่ถ้ามันสับเนี่ยสับเมจสับแรงอยู่นะ ตายครับผม เรากลับเงา อุ้ยน้องตีเรานี่เราตี ulti ฆ่าเลยนะผม โอเคเรารอได้โอมิอาร์มอีกชิ้นหนึ่งก็จะแรงแล้วนะครับ คือจังหวะนี้เพื่อนเราเข้าแล้วอันนี้แหมผมพลาดนะครับผม เนี่ยผมไม่ได้กด skill 2ก่อนนะ ก็เลยแบบตายเลยนะครับผมก็ไม่คิดว่า damage เขาจะแรงขนาดนี้นะ แต่ก็ลืมไปดีว่าเขาเล่นเป็นสาย full damage นะครับสำหรับ ROE นะ damage มันก็จะแบบค่อนข้างเวอร์ไปอีกนะครับผม อุ้ยจังหวะนี้ นึกว่าจะเข้าต่อนะ ว่าถ้าเกิดเข้าต่อเรารอรับได้นะครับผม โอเคจังหวะนี้เหมือนเขาจะไปแล้วนะเอาอีก วันนี้กลางเราโดนนะเดี๋ยวเก็บ stack นี่ครับผม แล้วก็เข้ากลางนะต้องไปเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมโอเคตีคนด้วยนะ โอเคเคลียร์ creep เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราตีเก็บ stack จากมังกรนี่ก็ได้ เนี่ยเราไม่มี blue buff นะก็จะเล่นยากเนี่ยอันนี้แบบผมลังเลไปนิดนึงนะไม่รู้ว่าจะเอาใครดีนะครับ skill 2หลบก่อน โอเคเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเล่นกับเพื่อนนิดนึงโอเคนี้ตีน่าจะได้ kill นะ สวยครับผมโอเคจังหวะนี้เข้ามานะโอเคเรา skill 2หลบนิดนึงอุ้ยโอ้โหแล้วเราก็ได้อยู่นะโอเคเดี๋ยวให้เพื่อนเราเล่นต่อน่าจะได้อยู่นะครับผม เพื่อนเราอู้สวยนะครับผมถือว่า สวยมากเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ถือว่าผมไม่ได้ตายฟรีนะครับ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเรากำลังเปิด Objective นะ ส่วนเราก็มาฟาร์มเก็บ stack ไปเรื่อยโอเค stack จะครบ30ละ โอเคได้ละแล้วก็เดี๋ยวตี red buff นิดนึงนะครับ อุ้ยจังหวะนี้ล่างยังไงเอ่ยล่างจะ fight ไหม เนี่ยไอ creep ตัวเนี้ยเนี่ยเก็บไว้เล่นดีกว่านะครับผม แต่จริงมันก็อุ้ยจังหวะที่เพื่อนเราเข้าเดี๋ยวเราต้องช่วยทำ damage โอ้เขาไปขวานะเมื่อกี้แหม่เสียดาย เขาจุกไวมากเลยนะเมื่อกี้ จังหวะนี้เอาอีกมานี่ผมลองเล่นดูนะโอ้อันนี้ผมกด skill 2พลาดนะครับ ตายแล้วอย่างนี้ตาย โอ้นี่แหม่ผมพลาดเลยนะครับผม ผมกด skill 2ไวไปนิดนึงนะจริงน่าจะเก็บไว้กดต่อเขา ulti จะได้ไม่โดน damage นี่ผมน่าจะสวนได้อยู่นะถ้าเกิดว่าผม stack ครบจริงๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเราเล่นพลาดนะเกมนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้โชว์เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่า โดน last บ่อยนะครับจริงๆก็ถือว่าผมก็ทำ damage ไว้เยอะนะแต่โดน last ค่อนข้างเยอะนะครับ creep ตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวจังหวะนี้ต้องเอาไอ้นี่ก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวเราแหมเพื่อนเราตีหมดเลย เราน่าจะได้อยู่นะ เข้าไปแล้วผม skill 2หลบเนี่ยหลบแล้วก็ ulti ตายอยู่นะ สวยครับผมจังหวะนี้สวยเดี๋ยวเรารอ skill 1อีกรอบนึงเราไม่ต้องรีบเข้านะ โอเคเดี๋ยวเราเข้า mage นะน่าจะถึงอยู่นะครับผมอุ้ยเพื่อนเรา slow ให้สวยนะ ulti แล้วผม กลับออกมารอดไหมโอ้ไม่รอดนะครับ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรน่าจะจบได้แล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ เพราะว่า เขาตายหมดนะแล้วก็ creep เข้าพอดีแล้วทีมเรายังมีตัวตีป้อมอยู่นะครับผม เขากดยอมแพ้แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมนี้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถนำไปเล่นกันได้สำหรับ Murad นะครับ เป็นตัวนึงที่เก่งนะ buff มาคือทั้งเก่งแล้วก็เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับผมเป็นตัวนึงที่แบบ โอ้โหแทบจะเป็นลูกรัก GM แล้วนะครับ <laughs> โอเคก็ถ้าเพื่อนๆเลยจะบอกสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ